ใหม่นะคะ สีเทียน นี่เขาวาดแมว นี่ซื้อสีมาใหม่ สีเทียนสีเมจิก โอ้โห นั่งวาดรูปท่ามกลาง ท่ามกลางลูกโป่ง
ไอ้โบแกะทำไม
ลูกโป่งเต็มบ้าน
แม่จ๋าโบแกะ
โมอย่าแกะ
โบ อย่าแกะ
โมถ้าโมแกะอีกแม่จะไม่ให้ระบายแล้วนะ
เห็นไหมพี่ก็มันแกะทุกอันเลย
โมรับปากก่อน ห้ามแกะสีเข้าใจไหม ถ้าแกะอีกนะ แม่จะไม่ให้ระบายแล้วนะ อุตส่าห์ซื้อสมุดวาดรูปในโชว์สมุดวาดรูปของโมดิ ข้างหน้าเป็นสีอะไร ในของไทยสีอะไรสมุดวาดรูป
สีชมพูค่ะ
ของไทยสีชมพูของโมสีเขียว อุ้ยสวยจังเลย อุ้ยดูเขาระบายสีตัวอักษรดิเขาระบายสลับสีกันอย่างน่ารักเลย เนี่ย เนี่ย น่ารักอะ่ะ ดูดิ แต่ไทยดูเขาระบายสีตัวอักษรภาษาอังกฤษเขาระบายสลับสีกันแบบ สร้างสรรค์อะสวยดีอะเอาหลายๆสีมามิกกัน
แม่ขาจ๋าจะ มามาว่า
เขียนว่าแม่บี้ ดูดูดู <laughs> แม่ผมสีฟ้า ทาลิปด้วย ทาแก้มด้วย ใส่สร้อยด้วย <laughs> นี่โคตรจุ้ยเลย ไทยวาดแม่ใส่เสื้อสีแดง แตงไทยทำไมเลยปะเนี่ย ดูดิ
ไม่ค่ะอันนี้แม่ค่ะ
นี่ เฮ้ย นี่มันแตงไทย เนี่ย
แม่จ๋ามาเหลือไว้ข้างนึง
แตงไทยชัดๆเลย แล้วบอกแม่ วาดแม่อะไรวะ วาดตัวเองนะเนี่ย
อันนี้
<laughs>
แม่ค่ะตาไม่คิดว่าตัวเองจะใส่เสื้อสีแดง
เออ แม่ล้อเล่นเฉยๆ แล้วใครเป่าลูกโป่งให้เนี่ยเต็มบ้านเลยเนี่ยเนี่ยลูกโป่งเต็มเลยนะ
แตงไทยกับพี่กวางค่ะ
อือหือกวาไหนไหนสีหนูอะ สีที่หนูซื้อที่เครื่องที่ร้านเครื่องเขียนวันเนี้ย เสียดายตอนลงไปที่เครื่องเขียนนะแม่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยเลยไม่ได้ถ่าย ร้านพี่เขาใหญ่มากเลยนะ ตรงข้ามโรงเรียนคำแสนอะของเยอะมาก นี่ของแตงกวา
ร้อยสิบห้าบาท
เป็นสีแบบแพ็คใหญ่เลยเนาะแตงกวาเนาะ
ค่ะ
มีหลายสีเลยเป็นกล่องใหญ่เลยไหนดูดิเอาแขนมาเอาแขนวางดิแม่จะดูความยาว แขนหนูอะแขนอะ ยาวประมาณแขนแตงกวา โอเค โอเค
กินแครอทอันนี้หมีกินน้ำผึ้งอันนี้ แมวกินปลา
เออ แมวภาษาอังกฤษอะไรคะ แคทอะไร
แคทแมวค่ะ
เก่งมาก อุ้ยไปให้พ่อดูเร็ว
พ่อดูสิ
โอ้สวยมาก
นี่
หมูจัดตู้เย็นนี่มีนมเยอะมาก ขนมปัง นี่ไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน บึม ดู สวยมาก นี่ชั้นขนมออกหน่อย
อุ้ย
เด็กๆ หยุดก่อน โอ้ย พี่จะถ่ายคลิปอะ น้องโมคะอย่าเพิ่งกิน
ไอ้ยะยะ
โอเค ไปแล้ว
โอเค
อารมณ์เหมือน carry บอก
ปีโป้ของใคร
ใครเล่นเกมน่าจะพอนึกออกนะเป็น carry นะเป็น
นี่ว่าขอใจหมอคนเดียว
ไม่แบ่งใครด้วย
carry เป็นสายบุก
จะแบ่งขายด้วย
อ่านะครับน้อง ฉะนั้นน้องลองดู
เหรอ
ใช่
โจทย์กับอันนี้
ไม่แบ่งใครจริงๆเหรอ
ใช่
เขาถามว่า
กินคนเดียวเลย
ข้อใด
อืม
โอเค
ไม่ใช่นะครับอำนาจหน้าที่ของสำนักงานคณะ
อร่อยไหม
อร่อย
กรรมการถูกไหมก็คือ ว่ามีดังต่อไปนี้ยกเว้นข้อใด
อืม ดูว่าฉันนะ
มันเท่ากับถามว่า
การดีวิวยาเก
ข้อใด ไม่ใช่ครับน้อง
พูดชัดๆดิไม่ได้ยิน
นะฉะนั้นข้อนี้จริงๆมันต้อง
ไหนดูปากเลยนะ
ดู
ถามว่าข้อใดไม่ใช่
ว่าฉันนะ
พูดชัด
อำนาจหน้าที่
อยากทีวีว่ายาเก
ของสำนักงาน
ๆโอเคป่ะ
เก็ตไหม
โอเค
มันคือ
มา
อยากแกะนะ
ข้อใดไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการ
อยากทีวี ดูว่าฉันนะ
แต่โจทย์ถามเป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงาน
อยากทีวีบอยเก
มีดังต่อไปนี้
ป่ะ